เอาพี่น้องเฮาถาพาเฮ็ดบดพาเฮ็ดบดก็เริ่มมาแล้วได้ยินเสียงเพิ่นขามน้ำมาแล้วบัดนี้เฮามาสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ในพานเพิ่น ในพานเฒ่าและคั่วไก่ป่า
พานตามาคนงา
อ้าวในพานพี่ตามหาคนงามก่อนเฮาสิกลับก็คือเก่าแล้วพามาเพิ่น จัดการจัดการ พานศูนย์เก็บซอยในตี้เบิ่งนั่น
เออ
เออเก็บซอยได้เก็บซอยได้ นี่นี่
จูดที่พี่
ฮะโอ้สิเป็นหยังตัวนี้มันยังยัง
พูด บ่จูดทั้งนอกพูด
ยังมันล่ามยังมันล่ามยังมันล่ามได้มันล่ามได้ อืม เขาจุดแล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันนี่เอ้ยเย้ แนะนำตัว แบบสั้นตัว
อาบน้ำมันนี่ก็คัดน้ำชื่อ
ต้นหอนไว้ดิ
เก็บ เก็บหมด
ไผออกแน่ผามันร้อนใจอันนั้นอะไรโอ้
โอ้แห้งมาก แห้งมาก ได้เลย
ป่องนะ
โอ้
เดี๋ยว
ไม่จะไปเก็บกระดาษผ่ากันเขาได้
กระดาษผ่าเอาไว้กัน
อืม
เก็บเนาะ
ยาง ยางตัวนี้ก็บ่ได้ได้
อืมเนาะ เก็บหมดแล้ว ทีมงานเฮาแต่ละคนก็เก็บสกันคือเก่าแล้ว
บ่มันมามันก็แปลนเลยได้ขนาดเก็บเลย
แล้วชุดนี้จะหาย
อืม
แล้วน้ำเย็นก็ได้ตัวหาย
อืม
บ่เย็นโน่ไว้ไปหาย
นี่จอกหันหาจอก
มันกระบิดกระเบี้ยวแล้วไว้ว่า
กินน้ำนะนี่
เด้น่ะบ่มีไผย่อดอกเขาก็หมิ่นเน่าให้กิน
เอาเด้อ ก็กระเพาะกระเพาะเอาเอามัด
แล้วบ่ได้ตัวหายเอา ค่อยกินอยู่ดอก
โอ้
ไม่แล้ว
อ้าวคนเสียชีวิตไปไกลๆแล้ว
เออ มืดมืดอะไรเฮ้ย
เอาเลยห้อง
ก็ยังมีทะลุ
จะมาห้องใช่ไหมปกเปปกเป
นี่หาได้บ่เสียกูหมู
อะไร
เราก็ใส่ชุดเดียวกันหมดเอานะใช้เลยก่อน เราได้คอยเอาทั้งใช้ได้คอย ผู้ปั้นเอาตำลัง
เอาเลยละเฮานี้เฮาเฮานี้เฮาปั่น
ผู้ปั้นเอาตำลังเนาะ
เออเฮานี้แล้วเฮาปั่น
เอาเอาเอาตัวนี้นะเอา
เอาตัวนี้นะมันอยู่ไกลเอาตัวนี้
เออผู้ปั้นเอาตำลังเด้อเออ
แน่มาแล้วเว้ย
เออ
จะไปนั่งเผาบ่ได้เด้อ
จะไปเอาก่อนได้ผู้ปั้นได้บ่ได้ได้
พักเฮาเบิ่งเบิ่งได้อยู่
เออเอาแม่
นะ
เออ
เอาต้มหัวเนาะชุน
อืม
มันก็หมดแดงเนาะเห็นเห็นเห็นเนาะหมดแดงฮะ
เห็นหลายหั่น
โอ้ยหั่งแดงหันยังหั่งบักใหญ่ช่องหั่ง
ใช่
ย่างก่อนข้าวหนึ่ง ข้าวหนึ่งมันลังขึ้นมาแต่ผุนระดับสี่ห้าสิบหมู่
เออ
ตัวนั้นก่อนมาก่อนแม่มันจะจะจะ
คงแท้มาก่อนไม่ค้างไงแน่แต่บางเครื่องลำใหม่มาก่อน
สองแถมาก่อนเออ มันลังขึ้นมาแต่ผุนพวกนั้นก็พระตายแล้วไปเห็นนั่นก็ได้โอ้อันนั้นแหละเขาว่าเจ้าเจ้าต้องสังเกตให้มันคักๆได้สัตว์นี่ได้
มันชิมาแหละนะฮะเออของเจ้าช่วย
ผมมีคนมาห้องเนาะ
เออ
เขาตึงฉันว่าเขาเห็ดไก่ป้าทางนั้นหมูบัวเนาะ ป้าทางนั้นหมูบัวหมูก็หลายหมู
มองไก่หมูก็หลายเบิ่ง
แท้ลำหวยสุดเลยลำหวยนะลำหวยนะมี
น้ำหัวเจ้าก็ขามไปบ่
เออ ลำหวยใหญ่ไงเด้ลำใหญ่เติบได้หวยเลย
เงินห้อยมันมัน บอลหนึ่งมันก็ลงทั้งขี่ผ่านทั้งยังพร้อมมาทำ
คอยหักก็คอยเช็ดน่ะคอยเลาะหวยเลาะหวยแล้วเขาไปเจียกที่พุ่นก็เขาจะไปยิงเขาไปเจียกพุ่นมูพี่บ่านะไปตัวเดียวจะมาลัดมาสลัดมาตัว
หมอแล้วมันหลัดน้ำมันแยกออกจากหมู่มันได้กินหมู่มันก็ไปทางหนึ่งมันก็ไปทางหนึ่งแน่นะบ่ได้ใกล้กันได้กับหมู่มันน่ะนะ
มันแง่ใกล้ๆแล้ว
เบิ่ง
เอออันแบบนั้น
มันดุดมันเศร้านี่แล้วเป็นผู้บัดแทนแถวโกนหวยหิมหวยสุดพุ่นโอ้นายเด้จะเป็นมามือตะบิดเด้มา
เศร้านี่เลยสิแจง อู้เหี่ยงเลาะสิแจง
คันพ่อเนาะ
เออมาพอแบบนั้นคือสิเจริญ
ห้างไงหมดเลย มันห้างไม้บืดดอกหมดแดงมันหลายผู้อยู่เนาะ
อ่ะอ๋อมันสิครับมันห้องใช้ชุด
ของมันมองแล้วนะ
ม่วงเฮาหมดแล้ววะ
อันนี้
ฮะ
อันนี้
ม่วงเนาะบ่คักน้องม่วงหมดแดงเนาะ
ไข่ได้ได้ มันกาไข่ไข่เลย
ฮะ ไข่แล้ว
ตัวเบาะก็เบาะน้ำ
ขึ้นได้ป่ะ
โอ้ยนั่นเลย
เบาะน้ำแล้วตัวแต่หุปี
มันกกทำอันนี้โซ่แล้ว
เออแม่นอยู่กกจำก่อนผูกอูนี่ก็โชว์กันไล่ก่อยกันนะคือ
เปื่อยๆก่อน
เห็นป่ะเพิ่น
เนาะ
อืม
หมดแดงแม่อ้วนนี่เนาะแม่แดงเลย
โอ้
ยังบ่มีแม่เป่งเนาะช่วงนี้เนาะ
ย่างย่าง
ส่วนเดือนหน้าพอดีเดือนหน้านี่ฝนตกใหม่
อืมเด่นนะ
ได้เริ่มมีแล้วเด้นี่เริ่มสิเป็นเนี่ยกำลังกำลังอันนั้นเด้เด้กำลังเริ่มเป็นอันนี้นี่
อืม
เป็นนาง
เป็นหน้า
เป่งมันแล้วนี่
ได้เพียเนาะ เป็นไม่เป็น
เอาตอนน้อยๆจี
มาไหนที่เกี่ยว
โอ้เสียวเป็นคักไอ้ใส่ปักเดี๋ยวเขากวดเลย
เฮ้ยตัวประคองเลย
โอ้เดี๋ยวขึ้นไปเกี่ยวมันก็เข้าใจเลย
นั่นนั่นบ่
แล้วส่วนอาหารเกิด
อืม
หมอว่ามันเกิดจะลวก
โอ้ยเรียบร้อยมาเด้อ มันนอนไพ่กันบ่ไพ่เดี๋ยวบ่ นอนไพ่กันตี เออมันนอนกันได้เนาะ ดิบโลดเออ
อืมจำก่อน
เออ
เมื่อเริ่ม
ทำกันบ่
ไพ่บอกเพิ่น
อืม
อืม
อ๋อดำไหมได้ใช่
ได้ตัวถกแจว มาแล้วป่ะ
นี่เราสอดซองเลยพี่ โอ้ จำก็เหาะ นี่ต้มข้างในไก่ปลา เบิ้งสิเชฟมันก่อน บอกบนบ่ชนว่าขอโทษขออภัยผมดูได้กิน จำกระหอกบอกเลยบ่
อืม
เป็นได้จำกระหอกเหรอ
โอ้ สุดยอด
สุดยอด
อืม
ยอดเลยเนาะ
ปากบอกเอาละ ตอบบ่ถืออีก เนาะ
เจียวเพียก็หอก มาพี่น้องมากินข้าวเช้าของสิบเอ็ดโมงเลยจะนอนกับกลับมาสู้เนาะ บ่ได้ลาบติ ฮะ แอนว่าลาบ แต่ละคนก็บ่ได้ลาบเนาะ
อืมรู้แล้ว
เนอะ มันพาเพิ่นก็บ่ได้ลาบบ่
อืม
บ่ลาบเนาะ
โอ้หลับบ่เป็นเรื่องเอามา
เข้ากันเนาะ
บ่เบื่อ อืมเอาเนี่ย
เป็นไงลอง
โน่ตะพัน
ฮะ
ทำบ่รู้
ตะพันศูนย์มัก
ไปหรือเปล่า
ไม่มีมี
ใบยังก่อน
ไม่มี ไม่เป็นเคยอยู่
ของมันลำเนาะ
ไปบัดตึงเขาเก็บมาอยากไปยังไปยา กินน้ำเขา
เอาปลากินเนาะ
ชิมใบนั่นชิมใบนี่ครับยันเบื่อ
ลูกประกลางไกลว่าน้องคำเจอ
คำคำนบัง บ่ไกล นั่นน้ำคำนะ เลยเขาวัดเลย กัดที่ความโยน
เก่งก็ไร
บ่มันใจกับบ่มันลุ่ม อยู่ยังเคย
ใจเนาะเนาะ
เออปากเลยนะ
ความที่เลยเหรอ
พอดีใบเม
หืม
นี่ผัก
ได้ผักเห็นมั้ง ยังบ่เคยกินบ่ใบนะ กินมึงไปยังเนาะ บ่เบื่อดอก ได้ขอโทษ
กินแล้วนะ
เบื่อกับรถไถนั่น
บ่เบื่อ ขอโทษดีดอกตัวนี้
กินน้ำที่ช่องดง พัดตึงว่าท้องดงเคยดง
มันก็มีเขากินอาหารม่วนนั่นเลยเดียวเนาะ สองคน
เอาพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วทีมงานเราเก็บเครื่องเก็บของ สวนนายพรานเพิ่นปั้นปลาแห้งโอ้ อืมเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง แต่เวลาพวกเจ้าปั้นกันเลย เออคักปั้นเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อย
เออโอ้เอาแม่พี่ตามหาคนงาม อืมเอาพอได้ เจ้าเก็บไปกระโดนแม่ก็ตำตำปนก็กินกับเขาแล้วได้ข่อยได้เออ อืมนั่นเด้อ
มักแน่นะเออ
มึงจะมาสะเออนัดเจอกับน้องสอย
เอา เอาเลย
อืม
ไอ้สัตว์
อืม เอา
อืม อืม
น่า ลายเกือบเด้อพ่ออย่าเอาลายเอาลายมันหนัก
นี่นะ อะไรมันหนัก
โดนเลย
เอาไว้ที่ได้
อืม
อืม
เอาที่ละเสือ
เอาลายมันหนัก เตรียมเครื่องเตรียมของคือเก่ากระบะคอยาว พี่ยอกขี้เหี้ยเฮาก็คือว่าละเอียดอยู่ที่เก็บอันหนึ่งเออยังอยู่อันทงเอ้า บ่พลาดเนาะ
เดี๋ยวแกก็แม่ไปกระทุบ
เออกระตุกเอาใส่อันทง
ใช้ทงเมื่อโหลดกระทุบ
อืม
ใช้กระสอบ
อึดได้มันบ่อึด
เออ
โอ้
แต่บ่กินน้ำเจ้าบ่
นั่น
เรากินหนังจะตายแล้ว
บ่กินน้ำ อืมเอามันเนาะ
กินหนังไงโอ้ยเจ้าพยัน
นี่เก็บเก็บอีก
ชุดนะชุด นี่นี่
มึงอย่ามาเสนอนัดเจอกับน้องสอย
นี่ไม่ห่อเกี่ยวห่อ
ไอ้สนตีน
พวกเขามาเนี่ยเขาจูดมัดทีมงานเขาขี้เหงื่อเพื่อนบ่ได้ปะแต่แต่พวกเขาก็บ่ได้ดีดอกมันเห็นมันก็อยากจูด
ผมเขาเนี่ย
เอ้ยพูน เกียมเรียบร้อย เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว
หยุดเด้อตัวนี้
เห็นอีกแล้ว อืม จุดเก็บเครื่องน้ำจูดน้ำ เอามีมาก็ต้องมีมือเนาะเห็นได้ลาบบ่ได้ลาบตัวเนาะ
บ่มีลาบ
เนาะรุ่นนี้บ่มีลาบรุ่นนี้เพราะว่านี่ก็มาสามคืนแล้ว มือมาตะบิดก็มันไก่ป่าแล้วเนาะ สุดยอดแต่ว่า
มาช่วงนี้มาสุดนี้แล้วจังหวะ
โอ้ยอยากมันๆเนาะ โอนทีมงานเฮาก็ ดีใจได้ที่ได้มาเฮือนเด้ เฮ้ยเฮ้ย นี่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 
โอ้บ่จักเออเนาะ
นี่
โอ้จ้ากินมือมาเห็นว่าใช่
บางไงกินแขวห้าวยังนี่
อ่า
เห็นป่ะ
ใกล้ๆเลย
อ๋อหมักปาง อ๋อตัวนี้
โอ้ยฟังวานเลย
ปางหวาน
กินได้เปล่าพี่
เรามาเห็นหมักปางเหรอ
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยน้ำลายเหือยเลย
อืม เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม กระหอกกินขนาดเลยกระหอกเออ
กินน้ำปลาวานผมนะ
โอ้สบายเลย
อืม
เบิ้งขู่บักเงียมไงจักลี่จัก
อืม
จักลี่จักหอกนี่มาปีนึง
โอ้คุณจะบ้านเลยทุน
แถวบักไง นะ
คุณจะบ้านนี่คือกระพูน
เออ
ฮะ
คุณจะบ้านเป็นกระพูน
แม่สุภาพเติม
โอ้ย
แก้วใหญ่เลยแก้วใหญ่เลย
ได้อยู่แล้ว ได้ยัง
แก้วใหญ่ก็หอกก็หอก
กระหอกหมอนี่บางไง
ก็หอกมอหรือบางใหญ่เลย
อืม
กินอยู่แล้ว
เบอร์ดอกปังไง
ไป โอ้ชุดนามานอนด้านหนึ่งคนตกดินเนาะคือจะมวนเนาะ
วัดน้องครับ วัดผู้ชายน้องคำไหน ผู้ชาย
อ๋อข้าวแป้ง
ไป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  ไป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  ไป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  ไป ไป ไปไปไป
ไป อ๋อโต โอ้ เอาพี่น้องเขาก็ลงมาหอดเครื่องทางขึ้นมาปลอดภัยมันมาแต่ผู้บักไกลหนึ่งเมื่อยกินรถไทยเนาะ เมื่อยเลยเหรอ แค่น้อยเขาก็จะไปส่งนายพรานพี่ตามหาคนงามอยู่ที่ยังเพิ่นหมดเลย ไปส่งเพิ่นโไปปลอดภัยเนาะ ไปดู กันนักหอดที่ยังเพิ่นจะนอนนี่ก็ได้ ไปเอาเพิ่นก็ต้องไปส่งเพิ่นถ้าบ่ส่งเพิ่นเพิ่นให้ จักจันตอนใหม่ๆเนาะตอนมันไปก็เดี๋ยวพี่ลึกนี่ ไปเลยอันนี้สิฮอดเที่ยงไปเลยพี่น้องเด้เที่ยงเพิ่นฮอดเลยบ้าน
ให้ใส่
โอ้จักจัน
ฟ้องเขานี่ป่ะ
โอ้พอดีเลยประมาณสามโมงก็มาฮอด อ้าวฮอดเที่ยงไปแล้วบ้านโอ้คนไปหาอยู่หากินก็กับเฮาแหละโอ้ สุดยอด เด้ เพิ่นก็คือว่าเราอยู่ผู้เดียวพี่น้องนายพรานพี่ตามหาคนงามอยู่เพียงผู้เดียว
น้ำเนี่ยไปใส่ในใส่น้ำ
โอ้ จอดฮอดเที่ยงไปแล้วบาดนี้ ชื่อบ่เที่ยงเจ้าชื่ออยู่บ่ ชื่ออยู่ตัวเออ โอ้ ว่าอยู่ทะเลกับมวนดีเนาะ เชจักจันปุ๊มวนดีเลย โอ้ง่วงก็ลายจะแท้ อืม ได้เรื่อยแล้ว โอ้
ตั้งดีๆมาติดก็ได้แล้ว
แม่นน่ะ ง่วงเป็นตัวงามโอ้ชนชน ติดจักจันนี่ ติดจักจันติดจักจัน โอ้จักจันห้อง ลายเลย ปุ่นแล้วลงมาแต่ผู้เลยเวียดมดแล้วผู้ เอา ไปพานผิดตาพาคนงามครับก่อนมาเด้อ มื้อหน้าจะว่ากันใหม่ มื้อหน้าจะว่ากันใหม่ ไปเข้ามาเลยกลับไปเนาะ
เออครับแล้วเว้ยเมื่อนา
จะนำมาใหม่
อ่าพบกันไหม
เอาพี่น้องกลับก่อนมานี่มื้อหน้าจะสิวางแผนการจะไปทางไหนเนาะยังบ่ฮู้เนาะ เอาก่อนอื่นหมดเฮาก็ขอขอบใจ ผู้ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลเด้อที่เขามาให้กำลังใจทีมงานเฮา ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงกลับก่อนบัดนี้ลำๆรวยๆคือเก่า อย่าเจ็บอย่าจนโชคดีหมดทุกคนครับ